นัดไอ้น้องปลาไว้นะเนี่ยวันเนี้ย ปลาเซเว่นนะ
พ่อจะ หนาวเปิดเครื่องฟอกเลย โอ๊ย หนาวมาแต่งตัวอย่างนั้นลูก โอ้ยหนาวหนาวหนาวอ่ะหนาวแม่หนาวอ่ะ หนาว ปวดแขนข้างนี้อะ ใครก็ได้ช่วยด้วย เจ็บแขน
เรื่องนอนตะแคงอ่ะนอนตรง
ต้องนอนข้างนี้เนี่ยมันข้างเนี้ยมันทับไม่ได้อะเจ็บข้างนี้มันฉีดยา พ่อเปิดลูกฉีดยาให้ลูกดูกันหนึ่ง
ผมไม่สนใจดูหรอกแม่ ก็ไปดูสิในกลุ่มไลน์ครอบครัวพ่อส่งให้แล้วไง
มันมีแต่ผ้า
พี่นาวหนูต้องไปอาบน้ำไปแปรงฟันก่อนนะ
อาบน้ำ
แปรงใหม่
แปรงฟันพ่อไม่โอเคนะถ้าฟันไม่แปรง
แปรงใหม่เด้อกินลูกอม